สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องศึกวัดใจนายฉลามใน อี พี ที่ สิบหกถึงสิบแปด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ หลันเทียนไม่อยากให้นางเอกเป็นเชฟส่วนตัวของพระเอก จึงเสนอตัวว่าจะช่วยหางานอื่นให้ แต่ถูกปฏิเสธ พระเอกรวบรวมความกล้าเพื่อทำให้บรรยากาศระหว่างเขาและนางเอกกลับมาเป็นปกติ จึงพูดเล่นว่าตัวเองมีมนต์วิเศษ ถ้าสัมผัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะมีชีวิตชีวาถ้าสัมผัสหน้ายับยับของเธอจะกลับมาหน้าเด็กทันที หลันเทียนมาเห็นภาพสวีทนั้นพอดี นางเอกจึงบอกว่าตอนนี้เธอทำใจเป็นเพื่อนกับเขาได้แล้ว จากนั้นก็ขอตัวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับพวกโค้ชหวง ระหว่างทางแวะซื้อเชือกถักข้อมือคู่รัก เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดพระเอก เธอถามพระเอกว่าขอพรเรื่องอะไร เขาตอบว่าขอสิ่งเดียวกับเธอ คือให้พวกเรากลับไปอยู่จุดเดิม รักหลอกๆจะได้จบสิ้นเธอได้กลับไปอยู่ข้างหลันเทียน นางเอกจึงเลือกที่จะทิ้งเชือกถักข้อมือที่จะให้ ถึงเวลาที่เธอต้องแยกแยะความรู้สึกของตัวเองสักที วันนี้พระเอกพาเจมส์เพื่อนนักว่ายน้ำชาวออสเตรเลียมาซ้อมด้วยกัน เจมส์ชวนพระเอกเข้าทีม แต่พระเอกว่าไร้สาระ และท้าแข่งว่ายผลัดผสม สมาชิกในทีมบอกยังไงก็แพ้แง่มๆ แต่โค้ชเห็นเป็นโอกาสดีที่จะได้แข่งกับทีมระดับโลก หลันเทียนเหน็บว่าพระเอกอยากโชว์ออฟ เพราะตัวเองมีประสบการณ์แต่ใช่ว่าทุกคนจะรับได้ ตอนกลางคืนนางเอกออกมาเดินเล่น เจอหลันเทียนพอดี เขาตกลงที่จะเป็นเพื่อนกับเธอ ขากลับเดินมาด้วยกัน พระเอกกำลังจะเอาเชือกถักไปให้ แต่เห็นสองคนเดินมาด้วยกันจึงถอดใจ โค้ชห่วงให้ลูกทีมฝึกซ้อมเพื่อเตรียมแข่งกับทีมออสเตรเลีย แต่พระเอกอาการกำเริบจึงขอแยกไปซ้อมคนเดียว แล้วกลับมาบ้านด้วยความวิตกกังวลเจอนางเอกเก็บกระเป๋ากำลังจะกลับจีน เธอคิดว่าถ้าจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีแต่ต้องจากไปเท่านั้น พระเอกขอร้องให้อยู่แต่ไม่สำเร็จ เดินไปคิดไป เธอรู้สึกถึงความผิดปกติ ทำไมเขากลับมาคนเดียว แถมเปียกไปทั้งตัว หรือว่าอาการป่วยกำเริบ จึงรีบกลับไปดู เห็นบนหัวเตียงมีขวดยา ก็คิดว่าฆ่าตัวตาย เลยร้องห่มร้องไห้ ทำไมถึงคิดสั้น ทั้งหมดเธอเป็นคนผิดเอง เขย่าตัวแรง จนพระเอกที่แกล้งหลับต้องตื่นขึ้นมา อ้วนเจ๋บ่นว่าพระเอกติดแตก ชอบทำนิสัยเร็วๆทิ้งทีมไป แม้ช่วงนี้หลันเทียนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเพื่อนรัก แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาด่าลับหลัง จึงเกิดการชกต่อยกันขึ้น โค้ชหวงเข้ามาด่า พระเอกเล่าอาการที่กำเริบหนัก จนทำให้กลัวน้ำขึ้นมาให้นางเอกฟัง เธอให้ไปปรึกษาอาจารย์ฟาง เขาไม่อยากให้เธอเป็นห่วง จึงแหย่เล่นเพื่อสลายบรรยากาศเครียดๆ แต่ทีมว่ายน้ำดันเข้ามาเห็น เลยไม่พอใจ ว่าเป็นต้นเหตุให้คนอื่นทะเลาะกัน แต่ตัวเองมาสวีกับสาว นางเอกสงสารที่โดนเข้าใจผิด แต่พระเอกบอกอย่าให้ความสงสารมารั้ง ไม่ให้กลับไปสู่ความรู้สึกเดิม เมื่อถึงเวลาที่เธอได้คืนดีกับหลันเทียน ก็ขอให้ไม่ต้องสนใจเขา เมื่อนั้นเธอจะได้กลับไปสู่จุดเดิมจริงๆ นางเอกอยากจะช่วยพระเอกบ้าง จึงคิดจะเรียนทำอาหารอย่างจริงจัง จนเจ้าเยี่ยนคิดว่าเธอกำลังชอบพระเอกเข้าแล้ว เช้าวันนี้ทีมว่ายน้ำออกไปซ้อม โดยไม่เรียกพระเอกไปด้วย นางเอกเป็นห่วงเลยเข้ามาดู แล้วพาไปที่น้ำตกเผื่อจะสบายใจขึ้น ถ้าเกิดกลัวน้ำขึ้นมาอีก ก็ให้คิดว่าเป็นชาวบาดาล ว่ายน้ำด้วยความรู้สึกอิสระเสรี ไร้สิ่งผูกมัด ส่วนทีมที่ซ้อมว่ายน้ำก็เข้าขากันดี จนมีความหวังว่าจะเอาชนะทีมออสเตรเลียได้ กลับจากซ้อมเจอพระเอกเดินมากับนางเอก เลยคิดว่าเขาไม่จริงจังกับการแข่ง มัวแต่มาสวีทกับแฟนอยู่นั่นแหละ ถึงวันแข่งมีนักข่าวจากออสเตรเลียมาทำข่าว เมื่อว่ายถึงไม้สุดท้ายคือท่าฟรีสไตล์ พระเอกขึ้นแท่นว่ายน้ำด้วยความรู้สึกกลัว ไม่กล้าลงว่าย วิ่งหนีออกจากสนามแข่งพร้อมกับอาการเจ็บหน้าอก เขารับไม่ได้ที่จะไม่เก่งเหมือนเดิม ไม่อยากให้ใครมาดูถูก ฉายาปลาบินตะวันออกมันได้ตายไปแล้ว ความรู้สึกของนางเอกที่มีให้กับพระเอกยิ่งชัดเจนขึ้น เธอปลอบใจว่าแม้เขาจะไม่ว่ายน้ำอีกก็ไม่เป็นไร แค่เป็นไป๋หย่งเจ๋อคนเดิมก็พอแล้ว พระเอกคุกเข่ารับผิดต่อหน้าโค้ชและทุกคนที่ทิ้งการแข่งขัน ทุกคนลงความเห็นให้เขาลาออกจากทีม เขาตอบตกลง แต่โค้ชโมโหที่ทุกคนเห็นเขาเป็นหัวหลักหัวตอ หลันเทียนขอคุยกับนางเอก เพราะคิดว่าพระเอกมีอะไรปิดบังพวกเขาอยู่ แต่นางเอกก็บอกไม่ได้ ได้แต่ขอให้เชื่อใจ เพื่อนที่เขาเป็นคนพาเข้าทีมกับมือ โค้ชหวงเก็บเสื้อผ้าจะออกจากทีม แต่อ้วนเจ๋กับเจียงซื่อขังเอาไว้ในห้องไม่ให้ไปไหน พระเอกนั่งคุกเข่าจนฝนตกก็ยังไม่ลุก หลันเทียนมานั่งตากฝนเป็นเพื่อน ขอให้โค้ชยกโทษให้ เพื่อนคนอื่นก็มาขอร้องด้วยเหมือนกัน โค้ชรำคาญสั่งให้หยุดตะโกนและกลับไปนอนพักผ่อนซะ พรุ่งนี้มาซ้อมต่อ เช้าวันต่อมาพระเอกเก็บของและส่งข้อความบอกลา เมื่อก่อนเขาคิดว่าการได้เหรียญรางวัลคือความหมายของนักกีฬา แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีบางอย่างที่สำคัญกว่านั้น คือมิตรภาพของเพื่อนร่วมทีม นางเอกอาสาเป็นคนไปรั้ง จากนั้นก็โทรบอกว่าเธอชอบเขา เมื่อกลับถึงบ้าน เธอสารภาพชอบที่เขาเป็นคนรักษาสัญญา ถึงปากร้ายแต่ก็ใจดี เป็นห่วงเป็นใยเธอตลอด แต่พระเอกไม่อาจรับไว้ได้ เขาสมเพชตัวเองและอยากจะเลิกว่ายน้ำแล้ว พระเอกขอพิสูจน์ว่าถ้าเป็นแฟนก็ต้องใกล้ชิด กอดจูบกันได้ ต้องคิดถึงกันจนบ้าคลั่ง แต่เธอแค่อยากจะกลับไปอยู่กับหลันเทียน จนสับสนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองคิดยังไง พอพูดจบนางเอกก็ยื่นหน้าไปจูบ และบอกว่าจะปฏิเสธตัวเองก็ได้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาพูดจะถูกหมดและลุกเดินหนีไป พระเอกดึงเธอกลับมาจูบตอบ ลี่เป่าตามมาหาพระเอกถึงออสเตรเลียแต่ไม่เจอจึงแอบขอเบอร์เจียงซื่อไว้เพื่อสืบข่าวพระเอกคืนเชือกถักข้อมือคู่รักให้นางเอกใส่แล้วนอนดูดาวด้วยกันเขาให้เธอทบทวนความรู้สึกให้ดีว่ารู้สึกกับเขาแบบนี้จริงๆหรือแค่บรรยากาศพาไปส่วนตัวเขาเองไม่อยากทำผิดต่อเพื่อนรักอย่างหลันเทียนนางเอกบอกว่าเธอก็อยากเห็นพระเอกกับหลันเทียนว่ายน้ำด้วยกันอีกไม่อยากให้ด่วนใจร้อนเลิกว่ายน้ำหลันเทียนคิดทบทวนเรื่องของเขากับนางเอกว่าผิดพลาดตอนไหนที่เขาทิ้งเธอไปอเมริกาเพราะความหวังดีแล้วก็นึกแค้นพระเอกที่ทำให้เรื่องราวเป็นแบบนี้ รุ่งเช้าเป็นวันสุดท้ายของการฝึกซ้อมหลันเทียนขอตัวกลับก่อนจึงนั่งเรือออกจากเกาะไปแต่ก็ย้อนกลับมาชกพระเอกเพราะจำได้แล้วว่าหลายปีก่อนที่เขาไปอเมริกาพระเอกใช้อีเมลของเขาตอบกลับให้นางเอกรอเขากลับมาส่วนนางเอกพอรู้ความจริงก็โกรธถ้าไม่ใช่เพราะอีเมลนี้เธอก็คงจะตัดใจจากหลันเทียนไปนานแล้วเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมหลันเทียนถึงไม่รู้เรื่องแล้วที่พระเอกมาดีกับเธอก็เพราะรู้สึกละอายใจจึงแกล้งเป็นแฟนกันเพื่อยั่วให้หลันเทียนคืนดีลี่เป่าได้ยินเรื่องแฟนหลอกๆจึงข้าไปบอกหลันเทียน พระเอกส่งข้อความให้นางเอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะเล่นตลกกับเธอแต่หลันเทียนเก็บมือถือของนางเอกได้จึงลบข้อความทิ้งทั้งหมดนางเอกงอนอยู่นานไม่เห็นพระเอกโทรมาง้อแต่ก็หาโทรศัพท์ไม่เจอจึงโทรเข้าเครื่องตัวเองเลยรู้ว่ามือถืออยู่กับหลันเทียนรีบเป่าป่าประกาศว่าพระเอกกับนางเอกเป็นแฟนกันหลอกๆพระเอกตามหานางเอกจนเจอหลันเทียนบอกสองคนว่าไม่ต้องแกล้งเป็นแฟนหลอกๆคนอื่นเขารู้กันหมดแล้วจากนั้นก็บอกกับนางเอกไม่ว่าจะพยายามลืมเธอสักแค่ไหนก็ทำไม่ได้สักครั้งขอเวลาจัดการปัญหากับพ่อเสร็จจะกลับมาคบกันอย่างสบายใจ หลันเทียนมาบอกว่าจะกลับไปคบกับนางเอกให้พระเอกกลับไปอยู่ที่เดิมของตัวเองตั้งใจว่ายน้ำให้ดีขากลับลี่เป่าเกาะแขนพระเอกเป็นปลิงส่วนนางเอกก็คุยกับหลันเทียนอย่างอีอ๋อสองคู่ผลัดกันขิงใส่กันลี่เป่าไม่พอใจนางเอกแอบเอาตั๋วเครื่องบินเธอไปฉีกทิ้งส่วนพระเอกนึกขึ้นได้ว่าลืมเชือกถักข้อมือไว้ที่โรงแรมจึงกลับไปเอาเมื่อถึงเวลาเครื่องใกล้ออกทีมว่ายน้ำพากันไปที่ boarding แต่นางเอกไม่เห็นพระเอกจึงบอกให้ทุกคนไปก่อนเธอจะไปซื้อหนังสือแล้วเธอก็รู้ว่าทำตั๋วหายหลันเทียนก็ไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนกับเธอได้เพราะพ่อโทรมาบอกว่าจะรอที่ไหหนานทำให้พระเอกกับนางเอกตกเครื่องพระเอกด่าชอบทำอะไรให้ต้องเป็นห่วงอยู่เรื่อยจากนั้นก็พาเธอไปสถานทูตระหว่างนั่งแท็กซี่ก็เอาแต่ทะเลาะกันโชเฟอร์รำคาญแกล้งเลี้ยวไปเลี้ยวมาจนทั้งสองเกาะกันกลมจากนั้นโชเฟอร์บ่นว่ามาฮันนีมูนแต่ดันทะเลาะกันอยู่ได้สองคนรีบบอกว่ายังไม่แต่งโชเฟอร์เพิ่งรู้ว่ารับคนผิดจึงโทรหาคู่สามีภรรยาที่จองรถปรากฏว่าขอ cancel แต่จ่ายเงินไว้แล้วโชเฟอร์ใจดีเอางี้ถ้าไม่มีตารางไปไหนจะอาสาพาเที่ยวนางเอกไม่รอช้ารีบเรียกพระเอกขึ้นรถทันที แล้ว อี พี ที่สิบแปด ก็จบลง ติดตามศึกวัดใจนายฉลาม อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ